กราบสวัสดีโอเคไม่เคยเอาใหม่หน่อยนะท่านผู้ชมผมขอเอาใหม่ก่อนกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะหรือว่ากราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม TSRP เหมือนเดิมนะ เออ มาเล่นเหมือนเดิมนะครับผม แต่มอดอันนี้นะผมจะมาเล่นมอดกัน โอเค เราจะมาทำการเราจะทำการเอาอย่างนี้นะ เราทำอย่างนี้นะครับ นี่เราทำเครื่องสังหารนั่นเองนะครับโอเค อืม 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 อืมกับนี่ครับ ก็อยากให้กำลังใจผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ ใครที่สงสัยอย่าลืมคอมเมนต์มาหาผมด้วย ตอนนี้ผมมีคอมเมนต์สองคอมเมนต์แล้วนะ ที่ได้มาเนี่ย อย่างนี้นะครับไม่ได้อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะโอ้โห เหมือนเลือดกระสาดกระสูดเลยนะ ที่เราเอามานะแล้วก็ปึ้งปึ้งเนี่ยมันจะอย่างนี้นะเออ นะ เออก็ช่างแม่งดีกว่า โอเคนะเราเอาใหม่แล้วกันโอเคนะครับทุกผู้ชมเราจะมาทำการเล่นเกมนี้กันอีกรอบหนึ่งนะ ใครที่อยากดูคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้อาจจะยาวไหมก็ยาวอยู่ดิ แต่ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับมันอาจจะไม่ยาวมาก แต่ผมอาจจะขยะเต็มก่อนไง อืมต้องรีบอัดเหมือนเดิมนั่นแหละถึง สิบนาทีนั่นแหละท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าสมานสามารถยิงตัวเองได้ไหม นี่ ปรับ ทิปออกโอเค ยิงตัวเองที่ขาเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชม เรานึกอะไรออกแล้วนะท่านผู้ชมเรามาสร้างบังเกอร์ บังเกอร์ที่ใช้ งบน้อยอ่ะ เดี๋ยวเราสร้างเนี่ยแค่นี้ก็ วันนี้ก็เสร็จแล้วครับบังเกอร์ เฮ้ย อ๋อตายอยู่นี่ตายโอเคตายแล้วนะครับ เราลบเศษสร้างไปก่อน มันจะไม่ลบ โอเค นี่งบน้อย เดี๋ยวผมจะวางตัวพระเอกมาก่อนนะ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอกรอดแน่นอน นี่ระเบิดพวกนี้ครับ รอดแน่นอนพระเอกเนี่ยระเบิดพวกเนี้ย อ่ะ แล้วก็หาปุ่ม ทำไมมันไม่ระเบิด โอ้ย เกือบแล้วนะครับผม อุ้ย พระเอกรอดไหม พระเอกรอดนะครับ เขามีวิชาหายตัวไปสวรรค์นั่นเอง นี่มันจะอะไรสักอย่าง เฮ้ยท่านผู้ชมเราสร้างห้องกระจกกัน อย่างนี้นะให้เราอย่างนี้ นี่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 โอ้ยมันเป็นอย่างนี้ ไม้ด้วยโอ้โอ้ย ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็ขออภัย ดีเพื่อน หวัดดีมีอะไรเหรอ เสียงเมื่อกี้เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะไม่เดี๋ยวผมพูดภาษานี้ละกันนะเผื่อ คนอาจจะไม่เข้าใจ นะผมขอพูดภาษานี้แล้วกันนะครับภาษาไทยผมไม่พูดละ เออผมว่าพูดไม่ได้หรอกภาษามันโคตรแปลก อ่ะเรามามาสู้ภาษาไทยกัน โอเคเพื่อนสวัสดี เฮ้ยสวัสดีเพื่อนนะโง่ฉันอยากกินเหล้าอ่ะ กินเหล้าเหรออยากกินเหล้าเหรอ น่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่า ให้เรานั้นกดคำว่านี่นะครับนี่ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้มันกันนะ จับหรือเปล่าจับคนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่ให้จับหรือเปล่า จะลองไปผมจะลองไปกดจับคนก่อนนะเพื่อน นี่ อันนี้อันนี้ครับ จับคนได้ อันนี้ มันต้องติ๊กอีกรอบหนึ่งก็ได้โอเค ได้ละ มันจะจับยังไงครับท่านผู้ชมใครที่ยังไม่สอนผมก็บอกด้วยนะ บอกในกรอบคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันทำต้องมันต้องทำยังไงบอกผมได้ อย่าให้กำลังใจนะให้บอกนะ ให้กำลังใจมานี่ก็ดีอยู่นะ ถ้าใครที่สงสัยว่ามันลงมายังไงก็สามารถดูคลิปนั้นได้นะอย่าถามมาอีกนะ ไปหาดูเอาเองด้วยนะ โอ้ไกล เดี๋ยวผมจะสร้างไม้ก่อนนะครับ เออไม้ สรุปนี่คือไม้นะสรุปไอ้นี่เป็นข่อยไม่ใช่ไอ้นี่เป็นพิษ เอ้ยเอ้ยโอ้ย ข่อยมีคนใช้แล้วเออ เออเออเออ เออนะตาย มาสร้างบังเกอร์อีกรอบหนึ่งครับเป็นบังเกอร์ไม้ไม่ต้องใช้งบน้อย งบน้อยนั่นเอง งบน้อยงบน้อยอ่ะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม บังเกอร์ที่ต้องใช้งบน้อย หรือว่างบน้อยสตูดิโอ ไม่ใช่หรอกมั้ง เราจะเอาคนเข้าไปอยู่ข้างในนะ เขาเข้าไปอยู่ข้างในแล้วครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องเอา อะไรดีอันนี้แล้วกันระเบิด ระเบิดอีกรอบนึงครับคือที่แท้จริงว่าพระเอกจะรอดอีกรอบมึงไหมนะอ่าแล้วเราก็กดตรงโลกผีแล้วก็อืม อืม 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 เขารอดได้ไงวะท่านผู้ชม รอดเปอร์เซ็นต์งั้นเจอกำลังเสริมของระเบิดนะอันนี้คือกำลังเสริมนะ กำลังเสริมนะนี่คือกำลังเสริม ไม่นะ กดระเบิดตรงนี้อุ้ยกดระเบิดตรงนี้ ระเบิดตรงนี้ ตายในข้างใน ท่านผู้ชมเรามาสร้างเนื้อเรื่องกันดีกว่า คลิปใกล้จบแล้วนะคลิปนี้จะจบตอนไหนดีสิบเอ็ด ไหมสิบเอ็ดนาทีหรือเปล่า เอเคมีอะไรให้เล่นอีกไหมอ่ะ โอเค ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อลองไปทำดูนะหน้าจอสั่นอ่ะมันจะสั่นมากเลยนะ คุณยิงปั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 งเนี่ยยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวผมจะพูดถึงกันว่ามันคืออะไรกันนะไอ เจ้าสี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ย มันแต่ไอเจ้าสี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ย แข็งกว่าล้อรถอีกนะมันแข็งมากมันแข็งสุดโคตรแข็งอ่ะดู เนี่ย ไม่เหลือซากไม่เหลือซากเลยนะท่านผู้ชม ไม่เหลือซากอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม ไม่เหลือซาก โอเคเรามาเล่นต่อกันดีกว่าครับท่านผู้ชม อ่ะไม่เหลือซากไม่เหลือซากเลยไม่เหลือซาก นี่ มาเล่นอีกรอบนึงแล้วกันมันสนุกดี ไม่เหลือซากไม่เหลือซาก ไม่เหลือซาก เดี๋ยวเราพอได้แล้วนะครับเอ้ยมันบั๊ก มันก็มีบั๊กมันนี้ไอ้ดอกตลอดนะเฮ้ย นายอีกแล้วเหรอฮะ คลิปนี้จบสิบเอ็ดนาทีไหมไม่ไม่ไม่จบหนึ่งนาทีเหมือนเดิมไว้ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นแหละครับจะได้ติดตามผมไปตลอดแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะเผื่อมีอะไรก็บอกผมด้วยอยากให้กำลังใจก็ได้นะ บอกด้วยว่าต้องทำยังไงลง mod ยังไงก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยอย่าลืมคอมเมนต์มากันมาเยอะๆด้วยนะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกด้วยนะ ในกรอบคอมเมนต์นั่นเองนะสองคลิปนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจคลิปหน้าด้วยนะแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับผม บ๊ายบายอยากกด dislike ด้วยนะ บ๊ายบาย